น้องๆมากันแล้วนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะซ้อมกันแบบไวๆเนาะ
ตั้งและ go จะมีกล้องโมเมนตามลงมาโฟกัสกล้องค่ะโฟกัสกล้องค่ะ
3 2 1คิวไฟมาแล้วก็จะนับ3 2 1 step 1คิว2 1คิวเดินออก
Mark หนึ่งจังหวะ
วันสี่
ขอบคุณครับ ลูกโอเคไหมครับ
ที่โรงแรมเราปรากฏเราจะ pronounce ว่าดีบาลักใช่ไหมดีบาลัก
5 4 3ไปครับนกพา
ค่ะวันนี้มีงาน Thai Night ค่ะ พูดถึงงาน Thai Night นี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆสำหรับงาน Thai Night ในเวที Miss Supranational Thailand ของเรานะคะก็จัดขึ้นจริงๆ อยากที่จะ present แล้วก็นำเสนออัตลักษณ์ หรือว่าความสามารถของวิถีชีวิตชุมชน หรือว่าดีไซเนอร์ชาวไทย ให้ออกสู่สายตาชาวโลก เพราะแน่นอนว่าหลังจากที่เราประกวดจบเนาะเราต้องหาตัวแทนเพื่อที่จะไป present ให้กับชาวโลกหลายๆประเทศ เราเลยต้องการที่จะ present ตรงนี้ก่อนให้ชาวโลกได้เห็น ซึ่งวันนี้พวกเราทั้ง 30 คนก็เตรียมชุดมานะคะจาก
เดี๋ยวพี่ขอไว้สีใหม่ โอเคได้
5 4 3ซึ่งณวันนี้นะคะ งาน Thai Night ของเราเนี่ยก็ได้เตรียมตัวแล้วก็พวกเราก็จัดเต็มมากๆสำหรับเสื้อผ้าหน้าผมให้แฟนๆเวที Miss Supra ได้รับชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าจะเห็นจากวันนี้แบบบรรยากาศเบาๆนะคะ จะเห็นว่าแต่ละคนคือทั้งชายและหญิงคือเสื้อผ้าจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสูทหรือเป็นอะไรก็จะมีแบบว่า ลูกเล่นของเขาแบบผู้ชายจะมีสบายด้วยนะคะ แล้วก็แบบมีโจงกระเบนบ้าง แล้วก็จะมีผ้าปาเต๊ะด้วยไม่ได้มีแค่แบบผ้าไหมไทยนะคะ คือโชว์ความหลากหลายว่าเมืองไทยที่จริงแล้วเรามีผ้าหลายแบบหลายสไตล์อย่างของบิววันนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ผ้าแต่ใช้ลวดลาย
เป็นการประยุกต์
ประยุกต์เอาอย่างซาร่าก็เป็นแบบยุโรปผสมเป็นไทยเพราะว่าเราแบบเป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะก็อยากจะดีไซเนอร์เขาก็อยากจะ represent ว่าแบบเอา shape ลวดลายแบบของยุโรปผสมกับไทยออกมาด้วยผ้าไทยแล้วจะเป็นยังไง ก็วันนี้เราก็แบบมากันแบบจัดเต็มกันมาก นะคะแล้วก็จะมีคะแนน Supra Factor วันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เราจะได้รู้กันว่าน้องรานีนะคะกับน้องชื่อน้องโตโต้ใช่ไหมคะ
ใครจะเป็น โตโต้
จะครอง
จะ
Supra Factor อันเดิมหรือจะส่งต่อให้ใครใช่ค่ะ
ก็มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะรับมงต่อจากโตโต้และรานีสำหรับค่ำคืนนี้
On air วันไหนครับ
พรุ่งนี้แหละค่ะ เพราะว่าของที่ช่องเล่นทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่รู้ว่าเป็นใครคิวเขาก็จะให้6คน ก็อาจจะได้เจอกัน
มีเวลากี่นาทีครับ
มั้ง
ตอนนี้มีเวลากี่นาที
หมายถึงอะไรนะ
เนี่ยเรามีเวลาคุยกันกี่นาที
แต่พี่จะถามไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามที่พี่ไอ้นี่เองเลย
ได้
โอเค เราก็พูดเรื่อยๆตาม เราต้องขยับ
ตามก่อนไหม
ถ้าพร้อมบอกนะครับ
พร้อมเลยครับ
พร้อมนะครับแป๊บนึงครับพี่ให้พร้อมนิดนึง มองพี่นะ เดี๋ยวรอแป๊บ
เดี๋ยวน้องคนที่ถือไมค์ช่วย test เสียงพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ โหล1 2 3
เป็นขึ้นประมาณนี้นะครับ
เสื้อผ้าหน้าผมโอเคนะครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเฟรมไม่ถนัดอะไรเงี้ยหรือว่าเพื่อนจะพูดอย่างเงี้ยเฟรมก็เอาไมค์ให้เอาเลยก็ได้นะ
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดเฟรมถนัดเฟรมก็เอาไมค์ยื่นให้เพื่อนอย่างเงี้ย
ได้ครับ
โอเคพร้อมนะคะ
โอเคครับ standby ครับพร้อม5 4 3 2
อาเฟรมครับฝั่งหนุ่มๆวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรอบนี้ครับ
ครับฝั่งหนุ่มๆวันนี้เราเตรียมพร้อมกันมาแบบเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าที่
ดูสิครับถ้าไม่เต็มลงมาอย่างนี้นะครับ
ดูแต่ละคนครับมีคอนเซ็ปต์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับผม
เริ่มที่เฟรมก่อนครับคอนเซ็ปต์เราวันนี้
ครับ
เกี่ยวกับใครเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับ ก็คอนเซ็ปต์เฟรมวันนี้ครับมาจากชุดมาจากร้านภาษาซิลแวร์ครับผม
ครับ
ตั้งใจจะโชว์ความเป็นเฟรมนี่แหละครับ ที่ต้องการความดุดันความเข้มครับ แล้วก็ยังมีสไตล์ที่ดู bad bad look bad bad เฟรมเหมือนกันครับเพื่อต้องการจะสื่อให้เห็นว่ามองแค่ภายนอกไม่ได้ต้องมองด้านในด้วยครับผม
เดี๋ยวของคุณต้อมก่อนคุณต้อมเทคมาแบบในแบบผ้าขาวม้านิดๆป่ะประมาณ
ใช่ครับก็คือที่ใส่อยู่นี้นะครับก็คือเป็นผ้าคามสกลนครนะครับก็คือเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ คือตัดเย็บด้วยกรรมวิธีด้วยธรรมชาตินะครับค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็สวยงามด้วยครับค่อนข้างสวยงามนะครับสำหรับผ้าคาม
ครับเห็นนะครับวันนี้มาแบบเหมือนคุณชายอยู่นะครับวันนี้
คุณชายเป็นหล่อๆเนี้ยบๆครับผมแล้วก็สีเหลืองนี่เป็นสีที่สื่อถึงข้าวทุ่งข้าวสีทองครับพอดีว่าพ่อกับแม่ผมทำนาครับก็เลยแบบเป็นการหล่อเลี้ยงให้ผมโตขึ้นมาเป็นทุกวันนี้ครับผม
ครับวันนี้เราคนนี้ก็จัดเต็มแล้วก็แบบ high fashion เหมือนกัน
อย่างที่บอกเลยครับ high fashion เพราะว่าต้องบอกว่าร้านเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากชุดของชนเผ่าอาข่าครับเขามีการเอามา
ครับ
adapt ให้เข้ากับความทันสมัย แล้วก็มาให้เข้ากับผมด้วยผมสวมใส่รู้สึกว่าแบบมีความมั่นใจครับผมก็ต้องขอขอบคุณห้องเสื้อที่เป็น มิงมองดีไซน์ by พี่ลูกหมีนะครับที่ให้การสนับสนุนชุดนี้มา
แต่ละคนเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับกับรอบนี้
ว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจจะแสดงศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุดพัฒนาตัวเองในทุกๆ challenge เพื่อให้เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดครับเพื่อทุกคนยังไงอยากให้ลองติดตามครับ
คุณต้อมพูดซะหน่อยครับ <laughs> เอออีสานเนาะ
ครับฝากในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับผมกับคนอีสานนะครับฝากแรงใจแรงเชียร์ส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการประกวด Mister Supra ในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับผม
ไปกลางเลยครับ <laughs> ภาษากลางเลยครับ
ภาษากลางครับ
<laughs> หรือว่าจะเอาที่ถนัดก็ได้ครับ
จะเอาใต้ก็ได้นะครับ
จะลงไปใต้ก็อะไรอยู่นะครับผม
อินเตอร์ก็ได้ครับ
<laughs> นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ แรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราทุกคนเนาะมีเพื่อนๆอีกตั้งหลายคนนะครับ ทั้งหมด 30 คนนะครับ แล้วก็สามารถโหวตได้นะครับ ผ่าน True 5G พูดได้ใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
<laughs> โอเคครับ ผ่าน True 5G นะครับ
เพราะพี่ตัด เองครับ <laughs>
กดดอกจัน 302 ดอกจันแล้วก็ตามด้วยหมายเลขนะครับ ให้กับพวกเราเนาะแล้วก็กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือการโหวตเนาะรวมไปถึงติดตามช่องทางในการถ่ายทอดสดผ่านแฟนเพจนะครับ รวมถึง PPTV ด้วยนะครับผม และจะได้มารู้จักพวกเรามากขึ้นนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ขอให้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ ใครก็ได้พูดก็ได้บอกว่าฝากติดตามถ่ายทอดสดแล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราที่ทางช่อง PPTV SD คู่จิ้นเธอเหรอเออเห็นเขาชวนเอ้ยเขาเชียร์ให้
แต่ว่าอาจจะนิดนึงนะไอเดี๋ยวให้น้องเบี่ยงไฟให้หน่อย
แพลว ไม่สะดวกใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปตามเองแกยืนก็ได้
โอเควันนี้สองวันนี้นะดูแบบด้วย เดี๋ยวพี่จะคิ้วขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วก็พอกล้องขึ้นมาก็แอคสีหน้าได้เลยนะครับพร้อมนะครับปักหน้ากันครับ1 2 3เดี๋ยวพี่จะเข้าไปแคบเลยนะครับแต่เป็นการทิ้วดาวลงมานะครับประมาณนี้นะฮะโอเค
ดูเป็นการเป็นงาน ถอดจนแย่งตำแหน่งฉันไปแล้วอ่ะ
ขึ้นมา โอเคครับคนต่อไปครับ1 2
เป็นเพลง ฉันก็ติดตามเขาอยู่ <laughs>
ก็เหมือนกันด้วย
เออยังไง
โอเคครับ1 2 3สีหน้ามองกล้องครับเยี่ยม
ไฟมันได้เหรอวะ ไฟเรามันดับปะ
ยังได้อยู่
อ๋อได้อ๋อได้ได้อยู่นะ
พี่ทิ้วจากขึ้นมานะครับจะได้เห็น texture ของเสื้อผ้านั่นเองครับพร้อม1 2 สักครู่นะครับแม่ได้เลยครับสักครู่
เอาแล้วต้อมถึงแล้วต้อมถึงแล้ว
จัดแล้วจัดแล้ว
เอาแล้วเกิดคู่จิ้นคู่ใหม่อีกแล้ว
นั้นขอซ้ำช็อตแรกนะครับเดี๋ยวแสงมันต่างกันเต็มตัวนะครับพร้อม
ฟิวแพรวจะถอดแมสหรือจะยังไง
มาครับสีหน้ามองกล้อง
ปรึกษากันเลย แต่ไม่เห็นความสวยอ่ะ
โอเคครับอีกช็อตครับเดี๋ยวพี่ทิ้วขึ้นมานะครับ มาจิกกล้องหน่อยนะครับผม พี่จะสูงอินเข้าไปที่หน้านะครับพร้อมครับ
เอออยากจะดูก่อนใช่เพราะว่าปกติพี่สายนางงามไงแบบว่าสายแบบ
หล่อเลยเกินไหมน้องกูเนี่ย ละลายแล้วจ้า
หน้ามันมาก เดี๋ยวก็ข้างบนอีก
9 โมงตื่นไม่ทัน
ข้างบนเกี่ยวอีกแล้ว
ครับ ขออีกที
เดี๋ยวติดแท็กไปบอก เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
ได้ได้ครับ
รวมฝั่ง
ได้คิดแพรวหน่อยก็ได้ครับ ไม่ได้ไม่ตกเฟรม โอเค พร้อมแล้วจะสาวๆพร้อมไหม
ค่ะ
หนึ่งสาวครับวันนี้รอบอะไรยังไงครับแพรว
วันนี้ก็เป็นรอบ Thai Night Challenge นะคะเราได้รับโจทย์มาว่าให้ไปหาชุดไทย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะขอรบกวนว่าทำไมโอเคครับ สวยครับประมาณนี้กำลังสวย
เขาสวยกันอยู่
ก็วันนี้นะครับเป็นรอบไทย
พร้อมนะคะโทษทีนะแพรว
ค่ะ
หนึ่ง
เดินแบบกันแล้วก็จะมี
พร้อม 4 3 2
พูดถึงรอบนี้หน่อยครับแพรว
ก็วันนี้เป็นรอบ Thai Night Challenge ค่ะ พวกเราทั้ง30คนนะคะ ก็ได้รับโจทย์ว่าให้ไปหาชุดไทย ไทยประยุกต์ไทยอะไรก็ได้ที่มีผ้าไทยผสมอยู่นะคะแล้วก็จะมีการเดินแบบโชว์วันนี้กับเรือนไทยที่เห็นอยู่ข้างหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็ได้ไป create ชุดไทยในแบบสไตล์ของตัวเองมานั่นเอง
วันนี้แพรวมาในคอนเซ็ปต์อะไรยังไงครับ
ของเขาก็เป็นผ้าไหมไทย เป็นผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมโคราชผสมกันค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบว่าสวยไทยคลาสสิกแล้วก็สาวหวานนิดนึงแบบเรียบโก้
ครับ ฝั่งซาร่าก่อนก็ได้ครับ
ของซาร่านะคะก็จะเป็นประยุกต์ความแบบยุโรปผสมกับไทยนะคะเพราะด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งเราก็อยาก represent ว่าเราสามารถที่จะ represent แบบชุด ดั้งเดิม แต่ว่าเอาผ้าไทยมาช่วยเสริมให้มันดูเป็น modern ขึ้น แล้วก็ยังคงความแบบสง่างามอย่างไทยอยู่ก็รวบผมเก็บนะคะ แล้วก็แต่งหน้าอ่อนๆค่ะเดี๋ยวได้เห็นกันในไลฟ์ถ้าอยากเห็นแบบ full option แบบ full look full twirl นะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูในไลฟ์กันได้เลยค่ะ
คุณศศิครับ
ค่ะของสีนะคะก็ใช้ผ้าไหมแพรวาค่ะ ซึ่งใช้ทั้งผืนเลยเอามาตัดชุดนี้แล้วก็ยังคงความเป็นเราอยู่ยังคงเอกลักษณ์บุคลิกของเราอาจจะมีแหวกบ้างอะไรบ้างตามสไตล์เราค่ะ ใช่
บิวล่ะ
สำหรับบิวนะคะก็จะอย่างที่เห็นเลยก็จะมีความที่ใช้ material นิดนึงเป็นอลูมิเนียมเข้ามานะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของผ้าไหมแพรวาเป็นผ้าคลุมนะคะก็คือเปิดไหล่ก็ได้จะใส่คลุมแบบเท่ๆก็ได้แล้วก็จะเป็นข้างล่างก็เป็นกางเกงผ้าไหมแพรวาเช่นเดียวกันนะคะก็จริงๆตัวนี้ของบิวเนี่ยเป็นงาน thesis ของนักศึกษามหาลัยเราก็อยากจะ present ความสามารถหรือว่าความรู้ของดิฉัน รุ่นใหม่ที่ประเทศไทยเนี่ยได้รู้ว่าเด็กไทยของเราเก่งขนาดไหน
ใจนะครับ
ขออนุญาตถามว่า
จากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับในสวนสัตว์แล้วรู้สึกความมั่นใจแล้วก็ความภูมิใจ
ให้แต่ละคนอ้อนแบบขอคะแนนตัวเราให้ติดตาม
ความ challenge นะวันนี้ก็คือจะใส่ผ้าไทยยังไงให้สวยแล้วก็สามารถ
ก็ผมต้อมนะครับ MST นะครับ24นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์นะครับ แล้วก็ร่วมกันนะครับเชียร์กันจนไปถึงวัน final นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โจทย์ก็คือเราจะ
ป๋า
วันนี้เราจะมาดูกันว่าน้องราณีกับโตโต้จะเก็บ Supra Hunter หรือว่าจะสละ Supra Hunter ให้คนอื่นนะคะ ก็วันนี้ก็ถือเป็น Elegant Challenge อีกอันหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นภายในนะคะ
จ้า
ที่แต่ละคน
ตรงนี้ถ้าใคร
ปาดพลาดเลย
ได้
ตัวเอง
อีกทีนะหนึ่ง
พูดถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น